โอ้ยบุญวินมากเลยดูหน้ามันดิ
จริงเหรอ
ใช่
กิจกรรมนี้นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่ต้องบันทึกไว้เลยครับว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเลี้ยงช้าง
เธอไม่อยากกินหญ้าใช่ไหมล่ะ
ที่นี่ครับภัทร Elephant Conservation นะครับ เป็นที่ที่เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้การดูแลช้างอย่างถูกต้องนะครับ1วันกับช้างครับ
ไม่มีตอนน้ำตานะครับมันจะ
ไอ้หยดหยดนี่คืออะไรครับพี่
มาแล้ว ห้ามมาเลย
จำไม่ได้เลย
เหมือนเลยอ่ะเหมือนควานช้างอะเหมือนคนเลี้ยงช้างเลยอ่ะ
กลมกลืน
กลมกลืน
เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
น้องคนนี้ชื่ออะไรอ๋อบุญ
จับแบบนี้ครับ แล้วก็บอกว่า บน บนแล้วก็ใส่ในปากครับบน บน
โอ้ย
แล้วบอกว่าดีๆครับ
ดีดี อีกเลเวลหนึ่งนะ
บนบน
บน
นี่ใส่ปาก
ดี
ดี เก่งมาก
ๆบน
บุญ บุญอาปาก
เดี๋ยวยังเคี้ยวไม่เสร็จ
โอ้ย
กลัวใช่ปะเนี่ย
บน
บุญ
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ปากอย่างนี้ใช่ไหมใส่งวงใช่ไหม
เมื่อกี้ใส่งวง เมื่อกี้ยังไม่สนิทกัน
ใส่ปากจะใกล้ชิดกว่าแต่ไม่นางจะจับเข้าใจป่ะอย่าเพิ่งยังเคี้ยวไม่เสร็จ
เออ
ตบตบหน่อยตบตบหน่อยดี
ดี
ตบเบาๆอย่าตบแรงอย่าตบพี่บอย
บุญ ดีดี
คุณบอกว่า ขอสัก10 ตะกร้า
บุญบุญเคี้ยวให้หมดก่อนได้ไหม บุญบอกว่าคันเท้าแล้วนะ
มันมี4ข้อครับ
สี่ข้อ
ครับผมข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
สบาท
หูสะบัด
อาหารสบาทนะครับ
หางสะบัดสะบัด
แต่ว่า happy
อันนี้ happy
ครับครับข้อที่หนึ่งนะ
ค่ะ ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองการนอนของช้างครับ
ค่ะ
40 นาที
40 นาทีไปถึงแต่ละครั้งที่เขานอน
ครับแล้วก็ ดึงมาแล้วก็พักอีก10 นาที
ค่ะอีก10 นาที
แล้วก็นอนอีกข้างหนึ่ง
แล้วก็นอนอีก
อีกข้างหนึ่งไม่ใช่นอนแบบข้างเดียวนะ
อ่า
มันต้องนอนแบบสองข้าง
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่นอนข้างเดียว
มันจะนอนข้างเดียว
ใช่ใช่
นอนทั้งสองข้างเลยนั่นน่ะ
5 ครั้งใช่ไหมคะทำแบบนี้5 ครั้งก็เท่ากับ40คูณ
คือนอนหลับไปเลย40 นาทีเนี่ย
เนี่ยครับ
แล้วเขาก็ดูจากอันนี้ว่ามีรอย
เช็ดรอยนอนว่า
เช็ครอยนอน ก็คือเราก็จะได้ดู
เราเช็คได้
ว่าช้างตัวนี้แบบ happy ดีหรือเปล่า
เนี่ยเช็ดแบบนี้ มันจะมีดินมี
อ๋อ นี่ก็มีรอยดินอยู่ก็ไปนอนมา
ข้อที่สาม
ก็เช็ดสองข้างนะครับ
ข้อที่สามคืออะไร
ข้อที่สามเหงื่อครับ
เหงื่อ
ครับ
เหงื่อที่ตา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่ไหน
มาเช็ดดูครับมันจะมี
เออช้างมีเหงื่อตรงไหน
หู
ไม่ใช่
เออ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้กำลังหาเหงื่อช้างอยู่ครับ
จอยตะกร้ากับแปรงอยู่นี่นะ
ไม่ ไม่ ข้างบนหัวเหรอคะ
ไม่ครับ
ไม่ใช่เลยอะ
เอาเดี๋ยวจะ เอาเลยครับ มีที่เดียวครับ มีที่เดียวคือว่าเหงื่อตรงนี้ครับของเขามันจะมีขอบ
อ๋อ
เล็บนะครับมันมีที่เดียวแต่ว่า
ตรงขอบนี้
อ๋อที่เดียวที่มีเหงื่อทั้งตัวเขา
ครับ
อ๋อ
ใช่
ไม่มีต่อมเหงื่อเลย
จะมีเฉพาะตรงจุดนี้
มันจะมีตัวนี้เนื้อเนี่ย
ขอบเท้า
ครับขอบไอ้ขอบเล็บ
ขอบ ขอบเล็บอ๋อ
ขอบเล็บแสดงว่าทั้งตัวไม่มีต่อมเหงื่อเลยมีแค่ที่เท้า
ใช่ไหมครับผมจะมีเช็ดตรงนี้ครับ
อื
แล้วถ้ามีเหงื่อนี่คือสุขภาพดี
ม
ใช่ครับเพราะไอ้มันเดินออกกำลังกายนะครับ
ใช่สุขภาพดี
อ๋อ
โอ
แล้วข้อที่สี่คือ
้
กิน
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 ย่อย
อ๋อ
มาถ่าย
กินขับถ่าย
ทุกๆ3 ชั่วโมงแล้วก็
ทุกๆ3 ชั่วโมง
ถ่าย
คือ ถ้ากินแล้วขี้เนี่ยสุขภาพดีอ๋อ3
ครับ3 ชั่วโมง
สามชั่วโมง
ชั่วโมงทุก3 ชั่วโมงอ๋อ
สามชั่วโมงก็ขี้
ต้องดูที่ขี้ด้วยครับมันมีถ้าสี่ก้อนไม่ดีครับ
เหรอครับ
ถ้าสี่ก้อนไม่ดี
ครับต้องนำ 1 2 3 4 5 6ขึ้นไปครับ
ต้องขี้แบบ อ๋อสี่
อ๋อ
ห้า
เกิน
หกก้อน
ขึ้นไปครับ
สี่
ขึ้นไป
ครับ
สี่ก้อนนี่เหมือนอารมณ์ท้องผูกอะไรอย่างนี้ป่ะ
มันกินไม่อิ่มนะว่ายังไงนะครับ
กินไม่อิ่มไม่ อ๋อ
ท้องไม่ดี
กินไม่อิ่ม
ครับ
อ๋อโอ้ดีเลยความรู้
โอ้
เราจะเช็ดที่ขี้
อ๋อโอเคไปเช็คขี้
แท็กซี่
เออนี่เป็นความรู้
อืม
ติดบอกนะบอย
โอ้ย
ครับผมไม่เป็นไร
หรือว่าติดสนาม
ขี้รวมกันนี่
เรียวๆอ่ะ
ขี้รวมกันครับ
อันนี้มา
อ๋อ
หนึ่งสองนะ
เช็คขี้ช้าง
หนึ่งสอง
สอง
อืมเออ
อันเนี้ยเขาจะรวมกันเนี่ย3 4 5
สามสี่
6 7
ห้า แน่นๆอีกก้อนหนึ่ง
8
ได้
แปลว่าดี
ขี้เกินสี่ก้อน
สี่ก็ไม่ดี
เกินสี่ก้อนสุขภาพดี
ครับ
เกินสี่ก้อนดี
ห้านี่คือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่า 6 7
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต้องหกขึ้นไป
ครับ
อ๋อยิ่งหลายๆก้อนยิ่งดีเหรอ
แต่ถ้าเกิดมันแบบ ท้องเสียแบบว่า
ใช่ ถ้ากินน้อยแต่ว่าไม่อิ่ม
เพราะเสียนี่ มันถ่ายแบบไม่ถ่ายครับมัน
มันไม่ถ่าย
โหพี่จับอย่างนี้เลย
เพราะมันกินน้ำน้อยครับ
อยู่ในท้องอ๋อกินน้ำน้อย
เดี๋ยวผมจะเช็ดให้นะ
ไม่ได้
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
พี่ชายครับ
พี่ชัย
ใช่
ครับ
ขวัญชัยเนาะ
เราจะดมกลิ่นก่อนนะว่ามันเหม็นหรือว่าไม่เหม็น
อ่า
อืม
นี่เราดมขี้ช้าง
ครับ
อ๋อครับ
เห็นไหม เพราะมากินเนี่ยไอ้ใบไผ่หญ้ากล้วย
ยาก อ่า
แล้วก็อิ่มอ้อย
พิสูจน์หลักฐาน
ดีไม่ดี ดีไม่ดีครับ
โอ้
แบบนี้กินอาหารหลากหลาย
เหม็นนี่ดีหรือไม่ดี
เหม็นนี่แสดงว่ามันกินดินหรือว่ามันกินอะไรที่ไม่ดีครับไม่
อ๋อ
อ่าแต่อันนี้เป็นกลิ่นแบบ
เหม็น ครับเนี่ย
แบบเส้นใหญ่อ่ะ
กลิ่นธรรมชาติ
ใช่กินธรรมชาติเพราะมันกิน
ก็คือจะไม่เหม็นไงแปลว่าดีใช่ไหม
ครับผม นั่นดีครับ
เดี๋ยวขอ
ใช่
ครับ
ลองเลย
คือมันไม่ได้เหม็นแบบเหม็นแบบ ไม่ได้เหม็นแบบเหม็นแบบทนท้องเสียอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
แบบ
เป็นแบบกลิ่นที่มันแบบ
ครับ
เออมันกลิ่นคล้ายๆคาวสัตว์เวลาเรากิน
ไม่ได้กลิ่นแรง กลิ่น
ใช่
ใช่ใช่
อาหารนะมันไม่ได้กลิ่นขี้แบบ
อืม
อืม
เออเออ
มันถ้ามันเหม็นมันโอ้
เออเออ
ใช่ใช่ถ้ามันเหม็นน่าจะ
นะครับ
เออ
ไม่ไหว
ครับ
มันไม่เหมือนกลิ่นขี้สัตว์นะ
ใช่ครับ
ใช่
มันเหมือนกลิ่นคาว
เนี่ย
ก็เหมือนแบบ
สาบ
ประมาณ
เราเช็ดที่มันกินน้ำแล้วมันกินน้ำมันต้องเช็ดด้วยนี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
จะได้มากินน้ำดีครับ
กินน้ำ
ความดูแลดีครับ
อ๋อควานดูแลดี
สุขภาพดีครับ
อ๋อ
ถ้าเดิน ถ้าไม่กินน้ำนะ หมอเขาจะเอาสัญญาใส่ในนะครับ
สวน
สวนเข้าไปแล้วก็ต้องเอาอ่อนครับต้องจับขี้ออก
อ๋อ
หมอมาทำอย่างนี้
ถึงจะออก
ครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้เวลาเราไปเที่ยวแล้วเราก็อยากรู้ว่าช้างแบบ เขาแบบดูแลดีไม่ดีก็เช็คสี่ข้อนี้แล้วก็เช็คขี้น้องด้วย
ครับ ใช่ ใช่
น้องแบบขี้มีเส้นใยไหมกลิ่นเหม็นเกินไปหรือเปล่าเหม็นกำลังพอดีบีบมาแล้วมีน้ำหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับเรามาไม่ใช่เพื่อความสนุกเรามาเพื่อ
เรียนรู้เขา
เรียนรู้กับด้วยเช็คสุขภาพด้วยนะครับ
สุขภาพเขา
ดูแลนะครับ โอเคเราจะเช็ดแบบฟันนะครับฟันที่ดีก็คือว่ามันเคี้ยวละเอียดเลยไหมครับ
ค่ะ อ๋อเคี้ยวฟันด้วยเช็คฟันน้องด้วย
ใช่ใช่ใช่เราเช็ดฟันด้วย
อ๋อใช่มันเป็นชิ้นเล็ก
มันเคี้ยวละเอียดมันเคี้ยวใช่ไหม
ครับใช่ใช่ถ้าแบบ เองอายุ70-80แล้วเคี้ยวไม่มีฟันไม่ดีนี่ครับมันจะกินแบบนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นใบๆอยู่เลย
ใช่ใช่ที่ฟันไม่ดีครับ
บดมันบดไม่ละเอียดนะ
ใช่ใช่ครับว่า70-80เนี่ยมันเหมือนกับคุณยายเนอะเคี้ยว ฟันไม่ค่อยดีครับ
อืม
อันนี้ครับ เข้าใจไหมครับ เอาเรากลับไปเช็ดสุขภาพ
เข้าใจค่ะ
นะข้อที่หนึ่งอะไร
ข้อที่หนึ่งอัน
ข้อที่หนึ่งโอ้ย
นี้
อันนี้
มันเป็น
ลองด้วยตัวเองนะ
ครับผม
อันนี้สอบแล้วเหรอ
แกว่ง
แล้วก็ข้างนึงแล้วก็ตื่นมา40 นาทีแล้วก็
10 นาที
40 นาที
10
สิบ
10 นาที
แล้วก็ยืน40อ่ะ
อ๋อ
โน40
นอน 40 ยืน40
อ๋อ 40
10
ยืน10
ยืน10 แล้วก็นอนอีก40
อยู่10
สลับข้าง
ใช่ครับครับ
สลับข้างแบบนี้5 รอบ
ใช่
ข้อที่สองอันนี้คือข้อที่สอง
5 รอบข้อที่สองข้อที่สามมีเหงื่อ
ข้อที่สามเหงื่อ
เจอเหงื่อน้องมีจุดเดียวก็คือตรงกีบเท้า
เหมือนเล็บเท้า
อืม
ใช่ครับ
แล้วข้อที่สี่ ก็คือ ขี้เหรอคะ
ครับ
อ๋อขี้น้อง
กินแล้วก็ย่อยแล้วก็
ใช่น้องถ่าย
กี่ก้อนขึ้นไป
ทุกๆ3 ชั่วโมง
ตั้งแต่ จริงๆแล้วอ้อถ่ายทุก3 ชั่วโมงแล้วก็อย่างน้อยน้องต้องขี้สักคือถ้าสี่ก้อนเนี่ยไม่ดีมากกำลังแบบโซโซอ่ะ
ใช่ สี่ก็ไม่ดีเลย
โซไม่ดีเลย
ห้าก็เดี๋ยวก่อน มีแค่นี้
ใช่แต่ว่าน้องบุญเนี่ย เมื่อกี้ประมาณ7-8ก้อนก็คือสุขภาพดีแล้วก็พอเราไปดูหลักฐานของการสุขภาพดีอย่างหนึ่งคือ ขี้น้องคือกลิ่นเหม็นแบบไม่ได้เหม็นเกินไปอ่ะเหม็นแบบ คือเป็นกลิ่นหญ้าแล้วก็มีกลิ่นแบคทีเรียนิดหน่อยเลยแบบเนี้ยแบบนั้นอ่ะแล้วก็ ความ ละเอียดของเขาอ่ะมันก็มีความละเอียดนิดหนึ่งถ้าฟันเขายังดีอยู่ สุดยอดถ้าเราจำได้ทั้งหมดนี้เราก็เวลาไปเที่ยวเราก็จะรู้แล้วว่าช้างแบบตัวนี้แบบสุขภาพดีหรือเปล่า
อืม
แล้วอีกข้อนะครับ
อีกข้อหนึ่งค่ะ
นี่ครับ น้ำตาลนี่ไม่ใช่ชาร้องไห้นะครับ
ช้างไม่ได้ร้องไห้ช้างไม่มีต่อมเหงื่อ
ใช่ ใช่ใช่มันจะไหลแบบนี้ปกติดีเรา
อันนี้คือ
ปกติดี
ดูขั้นดูดิ เหมือนกันไหมเท่ากันไหม
อ๋อ
จริงๆที่คนคิดว่าช้างร้องไห้นี่ไม่ใช่
เหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เยอะนะคะจะมีค่ะ
ใช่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 เนี่ย
มันต้องมีเหรอ
ป่าใช่
ครับ
มันคืออะไรครับคืออะไร
มันไม่มีต่อมเหงื่อมันไม่มีน้ำตา
ไม่มีต่อน้ำตาลนะครับมันจะ
ไอ้หยดหยดนี่คืออะไรครับพี่
ต่อน้ำตาลน้ำตาลจะแบบนี้ครับแต่ว่าดีครับถ้าไม่มีก็ไม่ดี
อ๋อ อ๋อ
ถ้า
อ๋
ต้องมี
มันไหลเยอะก็แสดงว่า
อ
ที่ใครจะมาดราม่าบอกช้างร้องไห้อะไรไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่
ตาคืออักเสบ อักเสบ ไม่ใช่ครับมันไม่มีต่อ
ลอง
คนคิดว่าช้างร้องไห้จริงๆไม่ใช่
น้ำตาล ไม่ใช่ครับโอ
แต่มันคือ
เป็นต่อมเหงื่อ
เคนะครับ
ทำเหงื่อเหรอ
โอเคก่อนที่จะลดน้ำนะครับผมจะสอนแปลนะครับ
ค่ะสอนแปลง
อ๋อสอนแปลงก่อนครับ
โอ้
โอ้ได้ความรู้เยอะเลย
บุญเดี๋ยวเราอาบน้ำให้เธอเอง
มันต้องมีวิธีแปลนะครับ
คุณบอก ค่ะ
แปลแบบนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องแปลตามรอยนะครับ
ตามรอย
อ๋อ
อ๋
ใช่ใช่
ตามริ้วตามริ้ว
อ
อย่าสวนรอย
อ๋อนี่
นี่
ฝุ่นร่วงเลยโอ้
ริ้วรอยแห่งประสบการณ์นะบุญ
แบบนี้นะแรงนะเอาละ
ค่ะ
ว่าคือนี่ครับ
ข้าวหูก็แปลงลงเหมือนกัน
ครับครับ ก็ ไอหมอเราเนี่ยมันจับชีพจรตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะชีพจรช้างอยู่ที่หู
ใช่ครับ จะมีตามเส้นนี้ครับ
อ๋อ
จับนะครับ จับแรงๆกดแรง
หนูจับชีพจรช้างได้ด้วย
นี่คือการจับ
ว้าว
เป็นยังไงครับ
หัวใจเต้นไหม
เต้น
เนาะ
ครับ
โอ้
เต้นแต่ว่าต้องกดแรงเพราะว่าเส้นน้องใหญ่มาก
ครับ
โหรู้สึกเลยอะ
โอ้ต่อไปนี้ครับต้องแปลตัวนี้ครับที่ผม
อ๋อแล้วก็แปลงตรงนี้
แปลงตา
เนี่ยตามรอยนี่ครับ
มริ้ว
ตามรอยริ้ว
อย่าขวางริ้ว
ว่า
อืม
นี่ครับคอ
อันนี้ก็ไปตามนี้ แปลงลงแปลงลง
ว่าขา
คุณ
คุณเอาเลยคุณไปหาน็อตเหรอ
คุณ
จับหาครับ
จับหาง
แปลงหางด้วย
นี่ครับแปลลงตามรอยนะครับ
ตามรอย
แล้วก็ที่จะลงน้ำนะครับ ก็
บ๊ายบาย
เอาทรายเอาดินเอาครับ
ออกก่อน
ครับ
อ๋อเอาใบไม้ปัดให้น้อง
ครับ ปาดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เดี๋ยวใส่เข้าตา
อ๋อค่ะ
ก็เอายังไง
ปัดยังไง
ต้องให้มันนอนลงครับ
อ๋อให้น้องให้ นอนลงก่อนเฮ้ยอันนี้คืออะไร
ครับ นะครับนม
ไม่อะนมเหรอคะ นมช้าง
โอ้
นมช้าง
แล้วตัวผู้ก็มีเหรอ
เฮ้ยตัวผู้ก็มีนมอ่ะ
โอเคก็มือ
คนเลยเหรอ
อ๋อ
ครับโอเคที่มาตบนี่ครับ บอกว่าให้นอนลงครับ
นอนลงวุน
นอนลง
วุนนอนลง วุนนอนลง
เอ้ยมีดำเอาลงไปกินละ
เฮ้ยโอ้นี่เรา
บอกว่าดีๆ
ดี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 
โอเคครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาดีเอาทรายเนี่ยออก
โอ้ปะโห หมดเลย
เอาถึงได้นะครับ
โอ้ยไขว่ห้างด้วยอ่ะบุญสุดยอดอ่ะบุญไขว่ห้างอ่ะ
ฮะ
เท่มากเลย
กลัวเจ็บอ่ะ
ดูฟินมากเลยนะ
อืม โอ้ยบุญวินมากเลยดูหน้ามันดิ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
คุณชอบเหรอ
แล้วชื่อบุญไม่ได้ชื่อบุญชอบ
ชอบ ปัดฝั่งนี้ด้วย
แม่ลองไหม
เรียบร้อยจังเลยอะค่ะ
น่าฟินมาก น่ารักมากเลย
คุณอายุ40แล้ว ปุณ ชอบเหรอจ๊ะ ปุณชอบเหรอจ๊ะ
บุญชอบ
ปุณเป็นน้องพี่น็อตอีกนะ เป็นน้องพี่จุ๊บด้วย
โอ้ย
บอส บอส บอสเรื่องปฏิบัติการ
โอ้ดูหน้าฟินแบบ
หน้าแบบว่าพิมพ์เนาะใช่ไหมอย่างนี้เขาชอบใช่ไหมคะ
แรงๆหน่อยแรง
อย่าทำให้แสงลงพอดีเลย
ๆบุญบอก เธอจะปัดหมดไปเนี่ยวันเนี้ย
ผมไม่ได้ครับเดี๋ยวอยู่หน้ากล้องครับ
บุญบอกว่าจะได้อาบน้ำไหม
เอาไว้นี่ครับ แล้วตกนี่ครับ ผมว่าให้ลุก
ให้ลุกขึ้น
ลุก ลุกตก
โอเค
ลุก
stand up
ว้า
ขึ้น
โอ้สุดยอด
บุญบุญฮัลโหล
คุณผมไม่อยากอาบน้ำอ่ะมีไหมมีแบบไม่อยากอาบไหม
ไม่มี
ไม่มี
ชอบครับ
อะไรนะ
มา
มีแบบไม่อยากอาบน้ำไหม
ไปอาบน้ำกันครับ
บุญ
มามามาอันนี้
น้ำลึกไหมคะ
นอนลง นอนลง
นอนลง
นอนลงคุณ
บุญนอนลง
นอนลง นอนลง
บุญนอนลง
นอนลงดีๆ นอนลงดี
นอนลงดีๆบุญ
นอนลงดีๆมาครับน้องเนี่ยโอเค แล้วเพื่อเป็นหน้าที่คอครับแม่ครับ
ไม่ได้สงกรานต์นะเธอ
คือมาทอดน้อยเนี่ย
ไอ้ที่ตักน้ำนี่เรียกว่าอะไรพี่
เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
คนน้
เรียกธรรมดา
ำก็เรื่องจะไปที่ครับว่าจะ
บักเก็ต ที่เขาก็ชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูผมกิน
แล้วปกติน้อง เวลาน้องอาบน้ำเองอ่ะ
ขึ้นไปหน้านี่แล้วก็เป็น
อ๋อ
ขึ้นไปหน้าครับ เอาเลย1 2 3
ไม่ใช่อะไรกางเกงหลุด น้องจะเจ็บไหมอะคะ
ไม่เจ็บครับ
เอ๊ะต้องแปรงฟันด้วยไหมคะ
น่ารัก
วันได้ ต้องลอง
ดีๆนะบุญดีๆจ๋านะก็ตา
เฮ้ย นั่นอะไรตัวหลัง ตัวหลังกิ้งแล้ว นี่มัน แกล้งเป็นว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่าแกล้งตกน้ำ
ดีๆบุญดี
แกล้งจมน้ำ มีช้างจมน้ำ
ขโมยซีนมาก
มีช้างแกล้งจมน้ำอ่ะ
แม่แค่น้อยเหรอ
อายุกี่ปีครับ 4 ปี เราไปขึ้นเลยนะ เขาเลยอ่ะ
พี่
ชื่อกีรีเหรอ ไว้แกล้งจมน้ำเหรอเนี่ยโอ้โหสนุกใหญ่เลย
โอ้โห บุญเท่บุญบุญ
แปลง
บุญ โอ้ บุญ
มันจริงๆอ่ะ
สุดอะตัวนี้
โอ้โห ไอ้ลอยเล่นล้านนี่
เล่นคนเดียวก็สนุกได้ อุ้ย โอ้โห สุดยอดฟิน <laughs> ฟินเวอร์ตัวนี้
เอาเนี่ยดีๆเนี่ย
ดีๆบุญ
บู เยอะเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย ไป
บุญไปเล่นกับเพื่อน อยากเล่นกับเพื่อนแล้วมั้ง
ไป
อยากขึ้นเนาะเหรอ อยากขึ้นแล้วให้น้องขึ้นหน่อย หนีน้องหน่อย
เดี๋ยวน้องมาทางนี้ อืม
นี่หน่อยคุณอยาก
ก็ถ้าใครสนใจนะครับไปทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็แวะไปได้ครับที่ภัทร Elephant Conservation นะครับ ที่นี่เนี่ยเขามีแพ็กเกจสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาเรียนรู้การดูแลช้างนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ 6,500 นะครับ จนถึง 9,500 แล้วแต่รูปแบบที่เราเลือกนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีเวลาสัก 4-6 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามีเวลาน้อยกว่านั้นแวะมาเที่ยวมาให้อาหารช้างป้อนอาหารช้างก็ได้ครับ หรือว่าจะแวะมานั่งกินกาแฟชมดูช้างเพลินๆอย่างเดียวไม่เสียตังค์ก็ได้ครับ
ฮะ น้องน่ารักมากเลย เล่นน้ำอ่ะ แล้วต้นคีรีย่างตีนมาก ลงไปนอนเกือกกลิ้งในน้ำ